ฉันยึดเตียงคุณเรียบร้อยแล้วคุณนอนพื้น
ฉันจะนอนบนเตียงฉัน
เฮ้ย โหยนี่คุณสะกดคำว่าสุภาพบุรุษเป็นไหมคะ นี่เมื่อคืนนี้ฉันนอนพื้นนะปวดหลังไปหมดเลยอะนะคุณลงไปนอนพื้นนะนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แหม คุณเนี่ยทำดีเขาก็เป็นเหมือนกันนะ
ให้วันหนึ่งนะ
นี่คุณ แม่คุณเขายอมทานอะไรหรือยังอะ
นี่อริตา เธอ เอาใจแม่ฉันหน่อยสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เธอช่วยเอาอาหารไปให้เขาที่ห้องทีนะ
แม่คุณก็เห็นหน้าฉันก็ได้กินข้าวไม่ลงกันพอดี
ลองดูนะอริตาเผื่อแม่ใจอ่อน วันนี้แม่ก็ไม่ได้ทานข้าวทั้งวันเลย ฉันกลัวแม่จะไม่สบาย
ฉันเห็นใจคุณนะคะ เพราะพ่อฉันก็ไม่สบาย แล้วฉันก็ทุกข์ใจมากด้วย ก็ได้ ฉันจะลองทำดีกับแม่คุณ
ขอบใจมากนะอริตา ไปนอนเถอะ
ค่ะ เฮ้ยคุณนี่ ไม่ใช่นอนบนนี้คุณต้องนอนที่พื้น
ทำไมอะนอนไปแล้วก็นอนไปเถอะ
ไม่ได้นี่เราตกลงกันแล้วไง
อริตา
ไม่เอาลงไป
ฉันเจ็บหลังเหมือนกันน่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยเธอจะให้นอนข้างล่างจริงเหรอ
ลงไปนอนที่พื้น จริง
เตียงตั้งใหญ่นอนได้ไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่เอา
โอ๊ย
ลงไป
อาริตาโอ๊ย
ห้ามขึ้นมานะคุณ
เฮ้ย
ฉันกรี๊ดดังจริงด้วย
อะไร โหอาริตา เมื่อกี้ยังซึ้งๆอยู่เลยนะ
นอน
ผู้หญิงนี่เข้าใจยากจริงเว้ย
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเเป็นอย่างนี้มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไร